สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาพบกับวินดี้กันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยวินดี้นะคะก็จะพาไปดูในส่วนของอีเวนต์เข้าใหม่นะคะ นั่นก็คือฟาโลนั่นเอง ถ้าชื่อภาษาอังกฤษจะน่าจะเป็นทางด้านของ Ancient Secret เนาะอ่าเป็นการกลับมาของฟาโลนะคะตรงนี้ ทีนี้นะคะอีเวนต์ฟาโลมาแล้วนะคะ ก็ต้องมีทางด้านของเอ่อภารกิจด้านความสำเร็จมาด้วยนั่นเอง ที่เราจะพามาดูคลิปนี้ก็คือภารกิจความสำเร็จนะคะ ทำไม่ยากนะคะ แต่บอกเลยว่าวุ่นวายมาก ก็ไปดูภารกิจความสำเร็จกันก่อนดีกว่านะคะ ตรงนี้ปัดจอไป มันจะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเราเองนะคะ ตรงนี้ก็กดไปที่สามขีดด้านขวา อ่า แล้วก็กดที่คำว่าความสำเร็จ เลือกด้านล่างสุดนะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมบล็อกๆเนาะ เลื่อนหานะคะ ตรงนี้ ถ้าใครยังไม่ทำก็จะหาง่ายไง อันนี้เราทำไปแล้วเนาะ ก็สิ่งนี้ก็คือปริศนาโบราณคืนชีพนั่นเอง เมื่อสำเร็จสี่ภารกิจนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ทางด้านของคูปองกล่อง supply มานั่นเองนะคะ ก็ในส่วนภารกิจนะคะ ก็จะมีทางด้านของกำจัดศัตรูหนึ่งคนในเขตพายุทราย กำจัดผู้คุ้มกันปริศนาหนึ่งครั้งนะคะ ผู้คุ้มกันปริศนาโบราณหนึ่งครั้ง กำจัด monster หนึ่งตัว และไขปริศนาซากโบราณรวมหนึ่งครั้งนั่นเอง ทีนี้นะคะคือดี้ไปทำมาแล้วไง เออ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันเนาะว่าเราไปทำมาเนี่ยมันเจออะไรบ้างนะคะ วุ่นวายกันแค่ไหน ตรงนี้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะคะ ว่าวุ่นวายกันแค่ไหนนะคะ กว่าภารกิจเนี่ยจะสำเร็จเนาะ ไปกันเลย
รีบวิ่งมาวิ่งมาเร็ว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 
พี่อ้นพี่อ้นเร็ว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 
มันจะไปทีละระดับไงนู่นแล้วก็แปลนต่อไปข้างหน้า มาแล้ว มานี่ ทีม <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน
เพื่อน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 เร็ว
อันนี้จะถึงฟาโรห์แล้วนะ
เนี่ยว่าจุดบอด
ยังไง แพ้แพ้แพ้ วุ่นวาย
ติด
โอ้ย
อุ้ย ตายทันไหมทันไหมทำไมได้ยิงยาแล้วนนท์นนท์ต้องยิงยานนท์ต้องยิงเครื่องสุดท้ายแล้วนนท์นนท์ยิงเครื่องสุดท้ายมันเอามาตายแล้วนี่หว่ากูโลก
นนท์ ยิงยิงยิงมัน
ยิงยิงไอ้นั่นก่อนยิง
มันตายแล้ว
เฮ้ยนนท์นนท์นนท์
monster ยิง monster monster
มึงตายแล้วหัวหน้ามึงตายแล้วมึงอย่ามายุ่ง
โอ้โอ้
บักหานี่
ไอ้วุ่นวายชิบหาย
ว่าเราจะไม่เดียวตายก็ได้ ได้ให้มาหน่อย
ยังไปอยู่กลางทะลุทะเลทะลุทะลุทุย พายุทะเลทราย
Attack the mark.
เดี๋ยวไป
หมด
แต่
ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ยากไหมเอ่ย ทีนี้นะคะ คลิปนี้ไม่ได้จะจบเพียงแค่นี้นะคะ เราเนี่ยจะพามาดูนะคะ เอ่อ วิธีการไขปริศนาจริงๆนะคะ ว่าไขปริศนาเนี่ยทำยังไงนะคะ วิธีการสังเกตหรือเคล็ดลับเนี่ยทำยังไงกันบ้างเนาะ ก็เราต้องเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ กดไปที่เลือกโหมดนะคะ แล้วก็กดเลือกนี่นะคะ ให้เป็นปริศนาโบราณอย่างนี้นะ กดเลือกปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมก็พร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยจะพาไปดูไขปริศนาแบบไหนยังไงกันนั่นเอง นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพีระมิดยักษ์กันนั่นเอง ดูเวลาบน minimap นะคะ ตรงนี้ก็มีการจับเวลาถอยหลังอยู่นั่นเองนะคะ ก็ต้องรอจนครบเวลานะคะ ตรงนี้ถึงจะขึ้นไปได้นั่นเองต้นไม้เยอะจริงๆโอ้ใหญ่มาก อ่ะ ทีนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มเดินไปตามเส้นเหลืองของเขานั่นเองค่ะ จะมีสองจุดเนาะ ทีนี้ค่ะ วิธีการคือเราจะต้องไปจุดเหลืองๆนี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดนี้กัน นี่ อันนี้สร้างวิหารโบราณนะคะ มี monster ด้วย แล้วก็ นี่นะคะเพื่อนๆ วิธีการจะขึ้นเราต้องมาที่จุดเหลืองๆที่ได้บอกไว้ตอนแรกเนาะ แล้วก็ดูนะคะ มันจะมีทั้งหมดสี่จุดให้เราได้ขึ้นนั่นเอง เนี่ยเริ่มดูดทรายแล้วเราขึ้นได้เลย มันจะดึงเราขึ้นไปนะคะ ทั้งหมดสี่จุดนะ ปึ๊บ อ่า ทีนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะ ข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีอาวุธให้เราฟาร์มเยอะมากๆ มากๆเลยนะคะตรงนี้ แต่จุดสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่เลย เราดูที่ minimap กันก่อนนะคะ พอขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ตรงนี้ minimap ก็จะเปลี่ยนไปเนาะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะ เราจะต้องไปไขปริศนาที่อยู่ด้านนี้ก่อน ตรง mark เหลืองนะคะ จุดเวลาเราขึ้นมาเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่จุดนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ตรงนี้สี่จุดที่เราเป็นฐานสี่ข้างนะคะ ที่เราให้เราได้ขึ้นมาเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตรงที่ mark กันก่อนนะคะ ตรงนี้ จุดที่ mark นะคะ คือจุดที่เราจะต้องไปไขปริศนากันนั่นเอง ไม่ยากนะคะ ตรงที่ไขปริศนาตรงนี้ แล้วก็โอ้โหข้างบนบอกเลยว่าของมีให้ฟาร์มเยอะมากๆ ก็ <coughs> เมื่อเราจังหวะที่เราเนี่ย ไม่ต้องมาทุกคนก็ได้นะคะ มากันสี่คนใช่ไหม เราไขปริศนาตรงนี้ใช่ไหม เราให้เพื่อนอะมารอที่ตรงนี้นะคะ นี่ให้เพื่อนมารอที่ตรงนี้ได้เลยเนี่ย ด้านหน้าทางเข้า เดี๋ยวพามาดูก่อน ตอนนี้มันยังปิดอยู่นะ เห็นปะ นี่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ มันยังปิดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราต้องไขปริศนาตรงฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ถึงจะเปิดนะคะ ให้เพื่อนมารอตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงที่ดียืนอยู่ตรงนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปเข้าไปไขปริศนากันข้างในก่อน วิธีเนี่ยไม่ยากนะคะ ดูเห็นไหม ตามแมปเนี่ย เราจะเปิดตรงนี้ได้นะคะ นี่ มันเราจะต้องไปเหยียบตามเส้นนี้ก่อน วิ่งไปเหยียบกันได้เลยนี่เลย อู้อู้อู้ลืมเลยนี่ ทุกคน นี่นะคะ สิ่งนี้เรียกว่า นี่ สิ่งนี้ก็คือสคาลับนั่นเองนะคะ นี่ บางคนก็เรียกว่าผึ้งน้อยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บมาปุ๊บเนี่ย ดูในกระเป๋าหน้าตาน้องเขาจะเหมือนผึ้งนะคะ ตรงนี้ ก็สคาลับนะคะ ประโยชน์ของสคาลับเนี่ย จะเป็นในส่วนของการที่ว่าถ้าเรามากับเพื่อนใช่ไหม เมื่อเราแตกไปก่อนใช่ไหม คือจะฟื้นได้เองทันทีนะคะ ก็คือลงมาจากเครื่องบินนั่นแหละ เออ ก็คือไม่ต้องรอให้เพื่อนไปเรียกเรามานั่นเองนะคะ ตรงนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะ ยังไม่เสร็จดีนะ เราต้องมากดที่ตรงกลางอันนี้ก่อนนะ เดินไปเหยียบเลย นี่ เรียบร้อย เห็นไหม แล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะคะ ทุกคน อลังการมากๆ เห็นไหม ดู นี่นะคะ ข้างในวิหารนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีของให้ฟาร์ม คือข้างบนน่ะ ถ้าเราจะไม่ได้ขึ้นมายิงฟาโรห์นะคะ ก็คือผู้คุ้มกันปริศนาโบราณเนี่ย เออ เราก็แบบมาฟาร์มของได้นะคะ เออ เพราะของเยอะมาก นี่นะคะ และจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนั้น เราจะต้องมาเหยียบที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนลิฟต์นะคะ ให้พาเราขึ้นไปนั่นเอง เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมาเจอผู้คุ้มกันนะคะ ที่อยู่ด้านบนนั่นเอง และก็คือเรามาคนเดียวเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เราแค่มาเปิดให้ดู เราไปยืนชิดริมกำแพงนะคะ เราก็กดออกได้เลย เราก็จะตกมาอยู่ข้างล่าง แต่ไม่ใช่ข้างล่างสุดนะ เราอยู่ในวิหารอยู่ โอเค ก็จะประมาณนี้กันคร่าวๆนะคะ ในการไขปริศนาขึ้นมาเนาะ กันไปแล้วนะคะ สำหรับการที่พาไปดูนะคะ วิธีการไขปริศนานั่นเองนะคะ เพื่อขึ้นไปด้านบนสุดของวิหารนะคะ ตรงนี้วิหารเคลื่อนที่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะอ่า ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะทุกคน จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆที่มาลงเนาะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้เล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน